หรือว่าคุยกับคนที่เราไลฟ์อยู่ด้วยก็ได้นะครับ กดติ๊กขึ้นมาดูนี่ดูรอเขาตอบคอมเมนต์อะไรเงี้ยเห็นไหมมีคนเข้ามาดูเราเยอะแยะเลยนะตอนนี้ นี่เห็นไหมคนดูเราก็200 กว่าแล้วนะครับ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการสตรีมเกมนะครับบนเจ้าตัวแพลตฟอร์ม TikTok นะ ประจำปี 2024 นั่นเองนะครับ ด้วยโทรศัพท์มือถือแค่เครื่องเดียวนะครับ อันนี้ผมจะมาทำในส่วนของที่เป็นระบบ Android นะท่านผู้ชมนะส่วน iOS แต่ผมจะทำอีกคลิปหนึ่งละกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ ขั้นแรกนะครับโทรศัพท์มือถือที่แนะนำนะควรมีแรมขั้นต่ำ4กิกนะ CPU เป็นตัวไหนก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะแต่ว่าแรมขั้นต่ำควรมีประมาณ4กิกเนาะท่านผู้ชมเนาะจากนั้นนะครับเราก็ต้องผ่านกฎของ TikTok ก่อนนะกฎ TikTok เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูเลยนะครับกฎ TikTok อย่างแรกนะครับก็ต้องมีผู้ติดตามอย่างน้อย 1,000 คนนะท่านผู้ชมนะถึงจะไลฟ์สดได้นะครับในส่วนของไลฟ์สดเกมนะท่านผู้ชมนะเนาะสำหรับใครที่ผู้ติดตามยังไม่ถึงเนี่ยก็ใช้อีกวิธีหนึ่งคือการยืนยันบัตรประชาชนนั่นเองนะครับแต่ผมจะแปะไว้ให้นะสำหรับ การยืนยันบัตรประชาชนนะก็จะสตรีมได้ง่ายขึ้นนะท่านผู้ชมนะ ขั้นแรกนะครับให้ไปที่ในส่วนของ Play Store เราก่อนนะครับโหลดแอป TikTok มานะครับ TikTok อยู่ไหนเอ่ยกดเข้าไปนะครับ TikTok ฟึบ โหลดแอป TikTok มากดติดตั้งให้เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะจากนั้นก็กดเปิดได้เลยนะครับเปิดเข้ามาฟึบนี่เห็นไหม มันจะขึ้นแอป TikTok แบบนี้มานะครับเข้ารหัสของเราให้เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะกดอนุญาตแอปอะไรให้เรียบร้อยนะ โอเคนะท่านผู้ชมโอเคนะท่านผู้ชมนะหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราเข้ารหัสมาเป็นที่เรียบร้อยนะให้ไปที่คำว่าโปรไฟล์นะด้านล่างเนี่ยกดติ๊กเข้ามาแบบนี้ก่อนนะครับ จากนั้นนะท่านผู้ชมนะก็กดไปที่คำว่าบวกนะครับเห็นไหมคำว่าบวกด้านล่างนะกดบวกขึ้นมา1ครั้งนะครับปุ๊บมันก็จะให้อนุญาตการใช้กล้องนะแล้วก็กดขนาดใช้แอปขนาดใช้แอปไปให้หมดนะครับนี่ก็จะเห็นหน้าของผมขึ้นมาแบบนี้เลยนะ หล่อจัด <laughs> นะครับคุณดูนะจากนั้นนะครับเราก็จะทำการนะครับเปลี่ยนนะฮะวิธีการไลฟ์ออกไปนะครับเป็นไลฟ์ปกติแบบตรงนี้นะครับนี่เปลี่ยนการไลฟ์ตรงนี้ออกไปนะนี่เห็นไหมกดตรงด้านล่างนะครับตรงคำว่า ส่วนต่อมานะครับท่านผู้ชมนะให้เราทำการกดไปที่คำว่าไลฟ์นะเห็นไหมไลฟ์นี่แปลว่าถ่ายทอดสดนะท่านผู้ชมนะกดเข้าไป1ครั้งตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปเลือกนะครับท่านผู้ชมนะในส่วนของการเล่นเกมมือถือนะตรงนี้นะการเล่นเกมมือถือฟึบนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะอันนี้เราจะใช้มือถือไลฟ์สดนะเราจะไม่ใช้คอมนะครับเราก็จะกดคำว่าไม่มีไม่สนใจไปนะครับท่านผู้ชมนะกดฉันไม่อยากบอกนะครับแค่นั้นแหละนะครับจากนั้นก็ ทำการนะครับเพิ่มหัวข้อเนื้อเรื่องลงไปก่อนนะผมจะพิมพ์คำว่าวันนี้จะมาเล่น Minecraft แล้วกันนะว่าวันนี้จะมาเล่น Minecraft นี่อย่างนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมนะจากนั้นก็กดในส่วนของคำว่าเพิ่มหัวข้อตรงนี้นะครับเพิ่มหัวข้อไปนะ แล้วก็เลือกเกมนะผมจะมาเล่นในส่วนของเกม Minecraft นะผมก็จะเลือก Minecraft นะ นะครับแค่นั้นแหละนะฮะ ฟึบแล้วก็มันจะมีให้บอกเราหมดเลยด้านล่างตรงนี้นะครับเห็นไหมให้เรากดแนวตั้งหรือแนวนอนตรงนี้นะครับเห็นไหมกดคำว่าแนวนอนนะตรงชมนะนี่แนวนอนนะให้มันเห็นดียิ่งขึ้นนะครับแต่เรากดการตั้งค่านิดหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับจะขึ้นมานะครับคุณภาพวิดีโอตรงนี้นะครับกดติ๊กขึ้นมาปึ๊บ นี่มันแนะนำเป็น 720 นะครับ เชื่อมต่อที่ดีคือ 720 พอแค่นั้นพอนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็ มันจะมีการรับรางวัลจากไลฟ์อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ อันนี้เราต้องยอมรับข้อกำหนดมันก่อนนะ กดยอมรับอย่างนี้ฟึบนะฮะ เห็นไหมจะมีให้เข้าร่วมอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งมันหรอกนะ ส่วนต่อมานะครับท่านผู้ชมนะเราจะกดที่คำว่าเริ่มไลฟ์ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มันบอกว่าสมัครสมาชิกสมัครเพื่อรับสิทธิ์ไลฟ์ทดลองใช้ฟีเจอร์นะครับ นี่มันก็จะบอกว่าเป็นกฎขึ้นมาเลยนะ มีผู้ติดตาม 1,000 คนนะท่านผู้ชมนะ หรือว่ามากกว่านั้นนะท่านผู้ชมนะ เนาะอันนี้ปัจจุบันนี้ผมมีผู้ติดตาม 7.4 พันคนนะแล้วก็สมัครอีกครั้งหลังจาก 7 วัน เอาจริงๆอ่ะนะครับเราควรมีผู้ติดตามอย่างน้อย 1,000 คนนะถึงจะทำได้นะครับ หรือว่ายืนยันผ่านบัตรประชาชนก็จะสามารถไลฟ์สดได้เลยนะ จากนั้นผมก็จะกดคำว่าขอใช้นะท่านผู้ชมนะ แนะนำว่าให้ผ่านกฎก่อนนะแล้วกดคำว่าขอใช้นะครับตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็กดคำว่าเริ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็กดอนุญาตการตั้งค่านะครับ เลื่อนหาคำว่า TikTok นะท่านผู้ชมนะ TikTok อยู่ไหนเอ่ยเลื่อนลงมานะครับ TikTok นี่เห็นไหมเห็น TikTok ไหมกดTikTok เข้าไป แล้วกดอนุญาตให้แสดงทับแอปอื่นแบบนี้ แล้วกดย้อนกลับนะฮะย้อนกลับ แล้วกดอนุญาตนะครับ ทีนี้มันจะขึ้นมานะครับ TikTok ให้เข้าถึงอุปกรณ์ใกล้เคียงหรือไม่นะครับ ก็กดอนุญาตไปก็ได้นะครับ นี่อนุญาตไปให้หมดนะครับแล้วกดเริ่มเลยนะครับ ตรงนี้ฟึบ นี่นะครับ เตรียมความพร้อมนะ เราก็ไปเปิดเกม Minecraft แล้วนะ ที่จริงเรากดเปิดได้เลยนะครับ มันมีเวลาให้ 30 วินะ นี่ ฟึบ เห็นไหมมันก็จะขึ้น dashboard ตรงนี้มานะท่านผู้ชมนะ dashboard ไว้ปรับอะไรพวกนี้นะครับนี่เห็นไหม dashboard อะไรไว้ปรับตรงนี้นะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะท่านผู้ชมนะ เรากดพับได้นะพับมันเก็บได้นะครับนี่พับมันเก็บได้ นี่กดที่รูปเราเห็นไหมรูปโปรไฟล์เราเนี่ยเห็นไหมกดดูได้นะ ทีนี้เราก็จะมาลองเล่นกันดูนะครับ กด play ไปได้เลยนะครับ ดูก่อนซิว่ามันนับถอยหลังอย่างนี้มัน live stream แล้วนะ พอ live stream เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นมาเลยนะเป็นนับเป็นนาทีแล้วก็อินเทอร์เน็ตขึ้นมานะครับ ผมแนะนำสำหรับใครที่อยากใช้เน็ตมือถือ live stream นะแนะนำเน็ตประมาณ 30 เมกขึ้นไปนะหรือว่าเป็น 5G นะท่านผู้ชมนะหรือว่าเป็น Wi-Fi ก็ได้ Wi-Fi ก็แนะนำ30 เมก40 เมกขึ้นไป 50 เมกขึ้นไปนะจากนั้นผมจะกด create ห้องขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะตอบคนดูได้นะนี่เห็นไหมมันก็ขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ ขึ้นสอบถามอะไรพวกนี้แล้วก็ตอบคนดูได้นะฮะ แล้วกด create ห้องเลย ไป อันนี้ยังไม่มีคนมาดูนะ ถ้ามีคนมาดูปุ๊บมันจะขึ้นเลยนะครับหนึ่งคนในดอกจงดอกจันอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยขึ้นมานะครับ ผมจะเลื่อนไปฝั่งนี้แล้วกันเนาะจะได้ดูง่ายๆนะครับ เวลาใครมาติดต่อสอบถาม contact อะไรเรานะครับ นี่มีคนเข้ามาดูแล้วนะนี่โจนาธานนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวสามารถเพิ่มเสียงเกมก่อนแป๊บนึง เห็นไหม ตอนนี้ก็ไลฟ์สดอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะแป๊บนึงผมปรับมุมกล้องแป๊บ โอเค เราก็สามารถที่จะคุยกับผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยนะ หรือว่าคุยกับในส่วนของ ไมค์ได้นะท่านผู้ชมนะ ไมค์กับคนอื่นได้ หรือว่าคุยกับคนที่เราไลฟ์อยู่ด้วยก็ได้นะครับ กดติ๊กขึ้นมาดูนี่ ดูรอเขาตอบคอมเมนต์อะไรเงี้ย เห็นไหมมีคนเข้ามาดูเราเยอะแยะเลยนะตอนนี้ ได้ยินเสียงไหมเอ่ย อันนี้ผมปรับเสียงยังวะ อ๋อโอเคนี่ปรับไว้แล้วไมโครโฟนกับอุปกรณ์นี่ปรับเสียงได้นะตรงนี้นะครับ คนดู นี่ปรับได้ กดติ๊กขึ้นมาใหม่ ปรับเสียงอุปกรณ์ลดลงมาหน่อยนิดนึงนะครับ ใส่ F ฟง F อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะฮะ นี่ กดย้อนออกมาได้นะครับ เราตอบคอมเมนต์นะสวัสดีครับ ทีนี้เราต้องการที่จะหยุดไลฟ์นะครับทำยังไงนะหยุดไลฟ์นะท่านผู้ชมนะเราก็ กดหยุดได้เลยนะครับ ตรงนี้นะเห็นไหมปุ่มตรงนี้นะครับ กดหยุดฟึบ นี่มันก็จะ stop ไลฟ์ไปได้หรือว่ากดเริ่มใหม่ก็ได้นะครับ นี่มันก็จะกดเริ่มเลยขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะหยุดไลฟ์จริงๆก็กดไปที่ รูป home ตรงนี้นะครับ นี่รูป home นะ เมื่อเราเข้ามาตรงนี้นะท่านผู้ชมนะเรากดที่มุมบนนะครับ เห็นไหมนี่กดมุมบนนะครับ หยุดไลฟ์นะเห็นไหมนี่รูปตรงนี้รูปไอ้รูปปิดนะครับ กดปิดตรงนี้ฟึบแล้วกดจบตอนนี้นะครับ แค่นั้นแหละนะฮะสำหรับการหยุดไลฟ์นะนี่มันก็จะมีข้อมูลอะไรต่างๆ บอกขึ้นมาเต็มเลยนะท่านผู้ชมนะข้อมูลหลังบ้านอะไรพวกนี้นะครับก็กดออกได้นะครับท่านผู้ชมนะก็ ประมาณนี้ละกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับวิธีการไลฟ์สดเกมนะบนมือถือนะครับ เนาะท่านผู้ชมเนาะก็เป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับใครที่อยากจะไลฟ์สดเกมบน TikTok นะก็ไปลองทำกันได้นะครับโดยโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะที่จริงอ่ะวิธีการเนี่ยมันใช้ได้ทั้งในส่วนของ Android แล้วก็ iOS เลยนะ Android เนี่ยผมแนะนำแรมนะครับขั้นต่ำประมาณ4กิกขึ้นไปนะส่วน iOS เนี่ยผมแนะนำแรมขั้นต่ำ2กิกเนาะสำหรับการ stream นะ CPU นี่ไม่จำกัดตัวไหนก็ได้นะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวิธีการไลฟ์สตรีมเกมด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงแค่เครื่องเดียวนะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้วิโก้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า